โอ้ยยิ่งใหญ่เหงาจังเลยไม่มีอะไรทำเลยฮะพี่เขียวเล่นเป็นเพื่อนยิ่งใหญ่หน่อยจี
เอาไงดีคะทุกคน คือช่วงเนี้ยต๊อบก็ไม่ค่อยได้เล่นกับยิ่งใหญ่เลยค่ะ คือแม่ต๊อบอะกำลังพยายามรักษาโรคไทรอยด์อยู่ไง แล้วอาการต๊อบอะมันกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ค่าไทรอยด์ต๊อบตอนนี้ก็กำลังพุ่งสูงเลยค่ะ มันก็เลยจะเหนื่อยๆไม่ค่อยมีแรงไง แล้วกลืนอาหารมันก็ยังลำบากอยู่ กรรมเลยไปตกกับยิ่งใหญ่เลยจ้ะ เหงาเลยอะดิ ไม่มีเพื่อนคุยใช่ไหม
โอ้ยยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำปกติแม่จะต้องมาให้ยิ่งใหญ่วิ่งขวิดเล่นน่ะ
ยิ่งใหญ่ก็ขวิดกับพี่เขียวไปก่อน ให้แม่หายก่อนแล้วค่อยมาวิ่งเล่นกันโอเคปะ
โอ้ยยิ่งใหญ่เหงามือยิ่งใหญ่เหงามือ
ดูมันสิคะ เหงาของจริงนะนั่นน่ะหรือแม่ควรไปหาน้องมาให้ยิ่งใหญ่เลี้ยงเนาะ เดี๋ยวรอให้แม่หายกลับมามีแรงก่อน ตอนนี้อาการต้อมเหมือนทิชชู่เปียกเลยค่ะ มันเปื่อยๆหมดแรงชอบกลชอบกล แล้วพอไอ้เจ้ายิ่งใหญ่เล่นกับพี่เขียวเสร็จแล้ว น้องก็ไม่พลาดที่จะมาเล่นก๊อกน้ำต่อนะคะ แต่แต่แต่แม่เติ้ลเขาล็อกก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ายิ่งใหญ่ชอบมาเปิดน้ำเล่นตอนตีสี่แม่เติ้ลไม่ได้นอน คราวนี้คือล็อกก๊อกน้ำสองชั้น ยิ่งใหญ่ก็เลยเปิดน้ำไม่ได้ฮะ
โอ้ยยิ่งใหญ่ต้องล้างหน้าทำไมน้ำมันไม่ออกฮะโอ้น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหล แม่ไม่จ่ายค่าน้ำเหรอแม่ฮะน้ำไม่ไหลอ่ะ
ก็ตัวเองดื้ออ่ะ
โอ้ทำไมถึงทรมานยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้เออคนบ้านนี้ใจร้ายจังเลยยิ่งใหญ่จะร้องไห้แล้ว
<laughs> โอ้ยดูเขาร้องจริงด้วยอ่ะ โอ้โหสงสาร
เออไม่มีใครมาคุยกับยิ่งใหญ่เลยยิ่งใหญ่จะร้องให้ลั่นบ้านไปเลยฮะมีแต่พี่เขียวที่ยอมยิ่งใหญ่อยู่กับยิ่งใหญ่ไม่ไปไหนหัวจิตหัวใจคนบ้านนี้ทำด้วยอะไรนะ
โอ้ยยิ่งใหญ่ทำไมหนูทำตัวน่าสงสารแบบนี้ล่ะลูก เอาเอาจะเอาพี่เขียวไปนอนด้วยแล้วนั่นน่ะ ระหว่างนี้พ่อบอลเขาก็ได้ยินยิ่งใหญ่ร้องไห้โวยวายนะคะ ก็เลยเดินออกมาเช็คอาการสักหน่อยค่ะ
อะไร ไอ้เนี่ย แม่เรียกอะไม่ไปหาแม่หรอ
ตามนั้นค่ะ อีกสักหน่อยแม่ต๊อบน่าจะได้ไถ่ชีวิตเพิ่มนะ เก็บตังค์ก่อนนะสู
มาแล้วค่ะโอ้ยยิ่งใหญ่มาแล้วยิ่งใหญ่มาแล้ว ไงต้นงัวไงต้นงัวหลบหน่อยฮะคนหล่อจะวิ่งว้าว
โอ้ยยิ่งใหญ่น้ำ โอ๊ย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยสนุกจังเลย
ตอนพี่วัวมาทางนี้ให้หน่อยสิแม่ขาดความรัก สวัสดีค่ะ พวกเราคือกาลครั้งหนึ่งฟาร์ม ฟาร์มสำหรับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิต เด็กๆทุกตัวที่นี่จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ หากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนสินค้า หรือสมัครโปรแกรมสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะ สมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัว แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักเป็นการตอบแทน ให้เด็กๆช่วยฮีลใจ สร้างความสุขและรอยยิ้ม แบบที่ต๊อบได้เห็นพวกเขาทุกวันเลยค่ะ ต๊อบอยากให้ฟาร์มนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง และถ้าต๊อบได้รับการสนับสนุนที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เพิ่มเติมได้ค่ะ แม่ต๊อบก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
ยิ่งใหญ่ก็ขอบคุณด้วยฮะ
ที่เอ็นดูยิ่งใหญ่กับพาโชค แล้วก็พี่ๆวัวทุกตัวที่นี่เลยค่ะ